ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าจิตญาณทั้งหลายที่ตายลงในเหตุแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเมียนมาก็ตามในไทยก็ตามนะ ในบริเวณไหนก็ตามนะที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดทั้งมวลนะแล้วก็ เราอบายภูมิสี่ทั้งหลาย นะในทุกแว่นแคว้นดินแดน น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยทายทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้น
บุญกุศลทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธะ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
อริยเจ้า
อริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
อริยบุคคลทั้งหลาย
อริยบุคคลทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทุกๆภาคส่วน
ทุกๆภาคส่วน
หน่อเนื้อพุทธางกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
จะกี่ยุคกี่ส
กี่พุทธันดรก็ตาม
พุทธันดรก็ตาม
ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเถิด
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ในการสละออกบวช
ในการสละออกบวช
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ชีวิตจิตวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และในทุกๆครั้ง
และในทุกๆครั้ง
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
พระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
เคยทำร้ายทำลาย
เคยทำร้ายทำลาย
ย่ำยีบีทา
ย่ำยีบีทา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ด้วยทิฏฐิมานะ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
อย่างสุดโต่ง
อย่างสุดโต่ง
อย่างหัวจนฝา
อย่างหัวชนฝา
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ของตนเป็นประมาณ
ของตนเป็นประมาณ
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
กรรมที่เคยผิดต่อคุณ
ผิดต่อพระศาสนา ผิดต่อพระสัจธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น ให้หลงวกวน อยู่ในความมืดมน แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย ในความหยาบกระด้าง แห่งพฤติกรรมทางกาย วาจาใจทั้งหลาย กรรมที่เคยโกหกหลอกลวง ฉ้อฉลคดโกง ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น เบียดเบียนทำร้ายทำลาย เข็นฆ่าประหัตประหารผู้อื่น การกระทำด้วยกาย วาจาใจ ด้วยอาวุธ ด้วยคุณไสยมนต์ดำ ด้วยเดรัจฉานวิชา หรือศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลาย กรรมที่เคยยินดีพอใจ ลุ่มหลงมัวเมา เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี ในการส่งเสริม การกระตุ้น การค้าขายให้บริการ เคยชักชวน เคยบีบบังคับ เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น ต้องหลงตอกย้ำวกวน หมกมุ่นในการรู้การเห็น การนึกการคิด ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย ในกามราคะทั้งหลาย ในโลกียสุข โลกียวิสัยทั้งหลาย ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย ในจริตราคะทั้งหลาย ในกามนุสัยทั้งหลาย ในภาษายตนะทั้งหลาย ในความเห็นความหมายทั้งหลาย รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสและธรรมารมณ์ทั้งหลาย กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ หลงยึดติด หลงมัวเมา ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย ความหลงไหล ในความสวยงาม แห่งรูปกายของตน ของบุคคลอื่น ในคตินิยม ในค่านิยม ในอุดมการณ์ทั้งหลาย ในสุรายาเมา ของมึนเมา และสิ่งเสพติดทั้งหลาย อบายมุขทั้งหลาย การพนันขันต่อทั้งหลาย ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย ในความแปลกใหม่ ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย ในความสุขสบายทั้งหลาย ในวัตถุธาตุ ในการเป็นการอยู่ การใช้ชีวิต ในอารมณ์จมแช่ แห่งความรู้สึกทั้งหลาย ความหลงไหลมัวเมา ในการเสพสังวาส เสพเมถุนทั้งหลาย กรรมที่เคยเกี่ยวพัน ในเรื่องชู้สาว รักสามเศร้าทั้งหลาย การล่วงล้ำก้ำเกิน การข่มขืนขืนใจ การผิดลูกผิดเมีย ของบุคคลอื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ ในการหาอยู่หากิน การค้าขายรูปเหรียญองคุณ เพื่อผลประโยชน์แห่งตน และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยแอบเบียดบัง ฉ้อฉลคดโกง วัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้กำลัง ใช้อิทธิพลแห่งตน ในการข่มขู่ บังคับขืนใจผู้อื่น ในการหาอยู่หากิน ในการหลอกลวงผู้อื่น ในการค้าขายยาเสพติด การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย การค้าประเวณี การใช้แรงงานผู้อื่น อย่างไม่เหมาะไม่ควร การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน ในการเบียดเบียน ในการหาในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ต่อพระศาสนา ต่อพระสัจธรรม หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ดี กรรมที่เคยหลงจม หลงตอกย้ำ ในอารมณ์กรรมซ้ำๆ ความโศกความเศร้าโศกเสียใจ ความห่วงหวงอาลัยอาวรณ์ ความยึดติด ความหวงแหน เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย ทั้งที่ดีหรือไม่ก็ตาม ที่มีต่อสรรพสิ่ง สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย ต่อดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม ต่อปรากฏการณ์ ต่อสถานการณ์ ต่อความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลาย ต่อพฤติกรรม การเป็นการอยู่ การใช้ชีวิตทั้งหลาย การผูกความผูกใจเจ็บ ความพยาบาทอาฆาตแค้น การจองเวรจองกรรม คำสาปแช่ง ที่มีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง หรือที่มีต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่นำพาให้ตกค้าง กลายเป็นสัมภเวสี หรือตกล่วงลงสู่อบายภูมิ ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยกระทำ ต่อพ่อแม่บุพการี ในการเบียดเบียน การตั้งเอา การด่าทอ การพร่ำบ่นกลด่า การสาปแช่ง การขู่อาฆาตมาตร้าย การทรมาน เข็นฆ่าประหัตประหารทั้งหลาย กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง กับการทำแท้ง ขัดขวางการเกิด ของผู้มีอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย กรรมที่กระทำ ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี ต่อวัดวาศาสนาทั้งหลาย กรรมทั้งหลายทั้งปวง อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี จะกระทำด้วยตนเองก็ดี หรือใช้ให้ผู้หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทุกกรณีกรรม ในทุกลักษณะกรรม ที่เคยทำให้ตนเอง และผู้อื่นทั้งหลาย ต้องหลงมัวเมา ในกามคุณ กามารมณ์ ความติดเนื้อต้องใจ ในอำนาจบาตรใหญ่ ในโลกียสุขทั้งหลาย ในวัตถุธาตุ ในรูปธรรมนามธรรม จนไกลห่างจากพระศาสนา ไกลห่างจากพระสัจธรรม อย่างความมืดมน แก่สังสารวัฏ แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้ว หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
คตินิยม
คตินิยม
ค่านิยม
ค่านิยม
ความหลงพึงพอใจ
ความหลงพึงพอใจ
ในการรู้การเห็น
ในการรู้การเห็น
การนึกการคิด
การนึกการคิด
ในในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
จินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในภาษาอายตนะทั้งหลาย
ในภาษายตนะทั้งหลาย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัสทั้งหลาย
สัมผัสทั้งหลาย
ในความอยากความกระหายทั้งหลาย
ในความอยากความกระหายทั้งหลาย
ในโลกียสุข
ในโลกียสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกียวิสัยทั้งหลาย
ในกามราคะ
ในกามราคะ
ในอารมณ์กรรม
ในอารมณ์กรรม
ในกามนุสัย
ในกามนุสัย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในกามคุณ
ในกามคุณ
หรือกามารมณ์ทั้งหลาย
กามารมณ์ทั้งหลาย
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความโหยหาอะไรอาวรณ์
ความโหยหาอะไรอาวรณ์
ความยึดติด
ความยึดติด
ความหวงแหน
ความหวงแหน
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
ที่มีต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรม
สรรพธาตุสรรพธรรม
ต่อรูปธรรมนามธรรม
ต่อรูปธรรมนามธรรม
ต่อสถานการณ์
ต่อสถานการณ์
ต่อปรากฏการณ์ทั้งหลาย
ปรากฏการณ์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความพึงพอใจทั้งหลาย
ความพึงพอใจทั้งหลาย
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในวัตถุสิ่งของ
ในวัตถุสิ่งของ
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในสุรายาเมา
ในสุรายาเมา
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
ความละโมบ
ความละโมบ
ในทรัพย์สมบัติ
ในทรัพย์สมบัติ
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความสุขสบาย
ความสุขสบาย
ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยอธิวาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
ที่เคยทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยทำมาในทุกภพทุกชาติ
และขอชดเชยชดใช้
และขอชดเชยชดใช้
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
การโปรดสัตว์
การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดี
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ในทุกกันทุกกับ
ในทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
พุทธันดร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงมีส่วนในทั่วกัน
พึงมีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี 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 โสโสโส หยาดน้ำหน่อยนะให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมินะที่ตายลงในเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาก็ตามในไทยก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะอบายภูมิสี่ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลายพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ